สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาแบมค่ะ
เดี๋ยววันนี้มีอะไร วันนี้มีอะไรสัมภาษณ์เหรอ
เออ
ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอเค
เอาแบมอยากกับการทำงานกับ Friend of KFC เป็นไงบ้าง
อ่าครับผมจริงๆก็ดีครับ ก็แบบเขาก็ support หลายๆ ไอเดียที่ผมให้เขาไปครับผมทั้ง BamBam Box ด้วย แล้วก็ support เรื่องเอ่อการกินของผมด้วยครับ ตอนนี้ครับผม ดีครับ
จริงๆแล้วแบมเป็นชอบเมนูไหนที่สุดใน เค เอฟ ซี
อ๋อผมชอบวิงแซบครับผม แล้วก็จะชอบอ่าอะไรนะข้าวยำวิงแซบป่ะครับผมจำชื่อเมนูไม่ได้เหมือนกันจะกินบ่อยครับ ส่วนใหญ่จะกินหลังโชว์หรือว่าหลังมีงานตอนดึกๆอย่างเงี้ยครับ
วิงแซบกับแบมใครแซบกว่ากัน ต้องแบมแบบว่าพี่นาทีนี้
อยากได้คำตอบที่แบบขายของหรือจริงๆอะครับผม <laughs> ก็ต้องเป็นแบมแบมได้กินวิงแซบป่ะ
วันเออวันวันนี้มาร่วมงาน
อ่าครับผม
บรรยากาศ moment กับแฟนคลับ
ผมว่าสนุกดีนะครับผมคือไม่ได้แบบว่าเอ่อได้จัดงานแบบนี้มานานแล้วครับผมแบบว่าส่วนใหญ่จะช่วงนี้จะเน้นเป็นโชว์ครับแต่ว่าแบบได้จัดงานที่แบบว่าพูดคุยเป็นหลักกับแฟนคลับอย่างเงี้ยผมว่าก็สนุกอีกแบบหนึ่งครับ
ข้างล่างก็มีงาน
ใช่ครับเหมือนมีงาน
มี
ของใครครับ
ให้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 หมายถึงงาน เค เอฟ ซี ข้างล่างก็ให้แฟนคลับเข้าไปเล่นได้
อ่าข้างล่างครับผมเขาบอกว่ามันมีอีกอันหนึ่งอยู่ข้างล่างเหมือนกันครับผมอ๋ออันตรงนั้นก็สนุกดีครับผมก็ผมว่าผมชอบที่เขาแบบว่าเอาเมนูใหม่ๆเนี่ยมาแบบว่าทดลองแบบว่าให้หลายๆคนเขาได้แบบว่าลองกินกันเลยครับผมซึ่งเอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูที่แบบแซ่บๆหน่อย
อ่าใช่ อ่า
อาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นเมนูที่เอ่อชินกับทุกคนมากครับแต่ว่ามันก็เป็นแบบสนุกๆแบบว่าเป็นการทดลองที่สนุกๆสำหรับหลายหลายๆคนได้ครับผม
มีสินค้า merchandise ให้ได้เลือกซื้อหากันด้วย
อาใช่ครับใช่ครับผมก็มีตัวนี้ <laughs> ครับผมครับก็เอ่อช่วยอุดหนุนหน่อยแล้วกันครับ
อ่ะงั้นเป็นฝากหน่อยครับสำหรับ Friend of เค เอฟ ซี
ครับผมก็ Friend of KFC ครับยังไงก็เอ่อ BamBam Box เนี่ยก็ยังได้อีกประมาณสองอาทิตย์ครับผมก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีไปครอบครองหรือว่ายังไม่มี photocard ของผมเนี่ยก็เอ่อมาร่วมสนุกแล้วก็สามารถสั่งผ่านแอป เค เอฟ ซี ได้ครับผมครับ
งั้นขออนุญาตถามต่อเลยนะแบม
ได้ครับ
ตั้งแต่จบการคอนเสิร์ตที่ราชมังมาแล้วเราไม่ได้เจอกันเลย
อ่า ครับผม ใช่ครับ
เป็นไงได้กับ moment ตอนนั้นวินาทีนั้นที่ราชมัง
โอ้เอาจริงๆก็รู้สึกว่ายังวนเวียนอยู่กับ <laughs> moment ตรงนั้นอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่าแบบว่าก็ยังมีแบบว่าแฟนคลับหลายๆคนเขาก็ยังแบบว่ายังมาโพสต์วิดีโอแบบว่าโพสต์คิดถึงคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมก็ถือว่าเป็น moment ที่เอ่อมันมีหลายๆ feeling ครับผมแล้วก็เป็น moment ที่สำคัญอันหนึ่งมากๆเลยสำหรับชีวิตผมครับผม
เราร้องไห้เร็วไปไหม
นั่นสิผมจะร้องทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแบบผมผมเพิ่งร้องไปแค่หกเจ็ดเพลงแล้วผมก็ร้องเลยอะครับผม คือไม่รู้สิครับไม่รู้ว่าร้องทำไมเหมือนกันแต่ว่าอยากบอกว่ามันไม่ใช่น้ำตาที่เศร้าครับผมมันเป็นน้ำตาที่อาจจะมีหลายๆความหมายมากกว่าครับผม
หลายคนมองว่าแบมสร้างมาตรฐานใหม่ในการโชว์ที่ราชมัง
<laughs> เหรอครับผมอ๋อก็ขอบคุณที่คิดอย่างนั้นแล้วกันถ้าเกิดถ้าเกิดคิดอย่างนั้นจริงๆผมก็ขอบคุณครับเป็นเกียรติครับผมแล้วก็เอ่อจริงๆผมก็ทำอะไรที่ผมอยากทำแหละครับผมผมแบบ ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับบอกว่าแบบมาตรฐานมันเป็นยังไงอะไรมาเนี่ยแต่ผมแค่เอ่อผมอยากทำโชว์ที่คนดูสนุกแล้วก็หลายๆคนที่ไม่รู้จักเพลงผมก็สามารถดูสนุกได้ด้วยครับผมคือไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับของผมก็สามารถดูโชว์นี้ด้วยความสนุกอะไรเงี้ยครับ
แบมค่ะแบบว่า dream come true ของแบม
อ่าครับผม
ตอนนั้นมันแบบขนาดไหน
อืมคือ <coughs> อ๋อจริงๆมันก็ come true แบบมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเอ่อตอนนี้ผมว่ามันก็เป็นในส่วนของผมซึ่งมันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังคาใจผมอยู่ก็คือ got seven ครับผมที่จะจัดที่ราชมังครับแล้วก็อ๋อพอเสร็จอันนี้แล้วมันก็มี สองสาม วันนะที่ผมแบบเออทำอะไรต่อดี <laughs> ครับผมเพราะว่าแบบตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาผมจะมุ่งเอาแต่ราชมังตลอดเลยอะครับผมแล้วพอมันผ่านไปได้จริงๆผมก็แบบเหมือนเหมือนมันก็สบายใจด้วยแล้วแบบมันก็แบบเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าแบบเราจะทำอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แบมจะมี world tour ด้วยที่กำลังจะเริ่มต้น
จะมีอีกเหรอครับ
มีอยู่ไหม
ผมเพิ่งเสร็จไปเลยนะ <laughs> เอ่อ World Tour จริงๆผมว่ามันก็มันก็ต้องมีอีกแน่นอนครับผมแล้วก็อยากทำแบบว่า World Tour ที่แบบมันสเกลใหญ่ขึ้น
อืม
กว่ารอบแรกด้วยครับผมซึ่งอ๋อเท่าที่ถ้าเกิดผมเดาก็น่าจะอีกประมาณน่าจะประมาณต้นสองพันสิบหก สองพันยี่สิบหกป่ะครับผม
สองพันยี่สิบหกอีกสักสอง
อันนี้ที่ที่ที่เดาที่เดาไว้ครับผมใช่ครับผม
สองปี จะเริ่มสตาร์ทที่เมืองไทยอยู่ไหมครับหรือว่ามา encore
อืมปกติผมจะสตาร์ทที่โซลครับผมที่เกาหลีก่อนแล้วก็เมืองไทยอยากยังไงเอาเป็นสุดท้ายไหมหรือเอาเป็นเปิดเลยไหม
เออนั่นแหละ
อืม
ลองดูมาเปิดที่เมืองไทยเลยเออ
เปิดเลย ลองเปิดที่ไทยสักรอบไหมครับผม
เปิดแล้วก็ปิดด้วย
เปิดปิดด้วย <laughs> ครับผมหรือว่าที่ไทยอาจจะแบบว่าเปลี่ยนก็ได้ครับแบบไม่โชว์กรุงเทพแหละไปโชว์อืมมีที่ไหนบ้างครับผมเออสวนลุมเขามีเขาจัดงานกันเปล่าสวนลุมเขาจัดป่ะไม่จัดป่ะครับผม
เออสองรอบ เธอต้อง world tour สี่ภาคไอ้ world ทั่วประเทศสี่ภาค
อ๋อทัวร์ประเทศไทยสี่ภาคเหรอครับผม
สี่ภาคเหนือกลางออกใต้หมดเลย
อ่ะอันนั้นเดี๋ยวอาจจะแบบทำเป็น special อีกอันหนึ่งดีกว่าครับผมแต่ว่าสมมติถ้าเกิดเป็น
เออ
World Tour จริงๆเนี่ยผมว่าเอ่ออ่ะก็อาจจะเป็นราชมังอีกก็ได้ครับหรือว่าอาจจะแบบคือแฟนคลับต่างจังหวัดเขามาหาเราบ่อยแล้วไงเดี๋ยวเราไปหาเขาบ้างแล้วให้คนกรุงเทพเนี่ยไปต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดีครับผม
พี่แบมค่ะก่อนหน้านี้บอกว่าเรา success กับคอนเสิร์ตเดี่ยวแล้ว
อ่า
แล้วเพื่อนๆแก๊ง ก็อตเซเว่น ที่ว่าอยากจะมาอีก เราได้มีการคุยกันไหมคะว่าอยากจะมาในช่วงไหนในจังหวะไหนดีคะ
อืม อื มคือยังไม่มีคุยถึงช่วงหรอกครับผมแต่ว่าเพราะว่าตอนนี้สองคนก็ยังอยู่ในกรมแล้วแบบเรายังไม่ได้รวมตัวเจ็ดคนได้อะครับผมก็แต่ถ้าเกิดดูๆแล้วก็ผมบอกได้เหรอเนี่ยเออผม
เออได้บอกได้
ก็ผมว่ามันก็น่าจะภายในปีสองพันยี่สิบหกป่ะครับผม
อ่า
อันนี้หัวผมคนเดียวผมคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับแบมเบอร์คนเดียวนะความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับผม
คิดภาพไว้ไหมคะว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนมากกว่าเดิมอีกไหม
อืมผมว่าถ้าเกิดทำจริงๆแล้วอ่ะอืม อยากทำเวทีตรงกลางไปเลยครับผม
อ่า
แล้วให้มันล้อมไปเลย
ค่ะ
ผมเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นเราเจ็ดคนกลับมารวมตัวอีกจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีหลายๆคนที่แบบว่าตอนนี้เขาอาจแบบเขาอาจจะไม่ได้ตามเราแล้วเขาก็น่าจะกลับมาดูนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นงานที่คาใจหลายๆคนอยู่อะครับผมครับ
กดดันไหมคะเพราะว่าหลายคนบอกว่าแบมพูดอะไรแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นจริงแล้วมันต้องเป็นจริงให้ได้ด้วย
อย่างงาน
ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆก็ดีครับผมคือผมก็พยายามแหละครับผมก็แบบว่า รับปากไม่ได้ว่าแบบมันจะเป็นเมื่อไหร่หรือยังไงแต่ว่าผมว่ายังไงสักวันมันจะเกิดขึ้นครับผมครับ
อะอย่างงานเพลงซิงเกิลใหม่ที่จะมี
อ๋ออัลบั้มใหม่เหรอครับผม
ออกมา เอออัลบั้มใหม่
ก็ comeback ในรอบเอ่อปีครึ่งเลยนะเพราะว่า รอบที่แล้วออกมาก็ World Tour เรื่อยๆจนมาถึงตอนนี้ครับผมอืมเตรียมตัวอยู่ครับเตรียมตัวอยู่แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ สองสาม ขั้นตอนเท่านั้นครับแล้วก็ผมว่าน่าจะ ไม่ช้าไม่เร็วมากเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันแล้ว
ใกล้จะเริ่มเห็นแล้วแฟนคลับสังเกตว่าเปลี่ยนสีเล็บใหม่อะไรใหม่แบบว่าจะเริ่ม เอ็ม วี หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ ยังไม่ได้ถ่ายครับอันนี้ผมรับปากเลยเอ็มวียังไม่ได้ถ่ายครับผมแต่ว่าล่าสุดผมถ่ายรูปไปแล้วครับผม
อ่า
ครับผมผมอยากจะไปล้างก่อนมาเนี่ยไม่อยาก spoil แต่ว่า
อ่า
ไม่ทันแล้ว
เขารู้ทันด้วยอืมครับผมก็อาจจะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แหละครับ
Comeback ครั้งนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะ
อ๋อ <laughs> เซอร์ไพรส์เหรอครับผม ก็มีนะครับ อืม อยากให้ผม spoil เยอะขนาดไหนอ่ะ อืม มันจะเป็นครั้งแรกแต่ว่าผมก็ได้ปล่อย teaser ในคอนเสิร์ตไปแล้วเนาะก็จะเป็นครั้งแรกครับที่ผมปล่อยคอนเซปต์ dark ครับผมที่เพราะว่าผมจะปล่อยเป็นคอนเซปต์ที่แบบ bright bright แบบว่าสว่างสว่างใสๆมาตลอดครับผมแล้วรอบนี้ก็เลยอยากลองเป็น dark dark รอบหนึ่งครับผมแบบเอาเป็นเต้นเป็น แรปเป็นอะไรแบบนี้เป็นหลักดีกว่าครับ ครับ
อย่างเบลไม่ได้ทำเพลงไทยมานานอยากมีเพลงทำเพลงไทยอีกสักเพลง
ผมอยากนะครับผมแล้วจริงๆก็มีคุยคุยกับอ่าแบบว่าเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ที่เกาหลีด้วยว่าแบบเฮ้ยเราทำเพลงไทยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ อันนั้นผมว่ามันเดี๋ยวมันจะมีเวลาที่ perfect ครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน <laughs>
อีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
นี่
ค่ะเจอแบมทุกรอบแฟนๆเขาก็ตามตัวเลขเราตลอดเลย
เออ
มีคนเคยถูกไหมครับ
เอ้ย
ไม่ที่อยู่ตรงเนี้ยอ้าวจริงเหรอครับผม โอ้ทำไมผมซื้อผมไม่เคยถูกเลย
หกตัวเลยได้ไหมคะ
หกตัวเลยโอ้โห หกตัวเลยแต่เล่น อันไหนครับ บน
ต้องต้องหกบาทเท่านั้นค่ะ
หกตัวคือรางวัลที่หนึ่งนะแบม
ต้องรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ หกบาทเท่านั้น
เธอต้องมาแล้วล่ะงวดนี้
โอ้โห
ที่ที่ที่น่าออกก็คือสี่ศูนย์นะ
สี่สิบใช่ครับผมก็สี่สิบปี KFC เขาไงครับผม
ขออีกสี่ตัว
สี่ตัว
เอาเอา
เนี่ย
เอาแบบไล่มาสิ
สี่ตัว
สี่ศูนย์หนึ่งเก้าแปดสี่
หนึ่งเก้าแปดสี่สี่ศูนย์
แล้วก็ไปแล้วก็ไปสี่สี่ศูนย์นะครับผมใช่เลยแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้อย่าโทษผมนะโทษ
อ่า
เค เอฟ ซี นะครับ ปีเขาแล้วก็ครบรอบ สี่สิบ ปีของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยครับผม
ปีนี้จะอยู่วันนี้จะอยู่ช่วงนี้จะอยู่เมืองไทยกี่วันครับแบบ
อ๋อเดี๋ยวผมกลับพรุ่งนี้ตอนคืนแล้วครับผม
อ๋อกลับบินกลับพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้ มามาถ่ายตรงนี้มางาน เค เอฟ ซี เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วผมมีอีกงานหนึ่งครับผมแต่ว่าเป็นงานปิดครับผมกับ
อ่า
<laughs> เกือบหลุดแล้ว
อ่าก็หลุดแล้ว
เออแต่เออครับผม
ก็แต่เดี๋ยวช่วงนี้ก็มีช่วงเวลาอยู่เมืองไทยสองสามแค่สองสามวันสองวัน
ใช่ครับก็ถึงเมื่อวานครับผมเมื่อวานก็ได้แบบว่าพัก enjoy หน่อยว่าก็มีไปกินข้าวกับทีม แอล วี มาครับผมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวก็ลุยงานต่อแป๊บนึงแล้วตอนเย็นเดี๋ยวมีกินข้าวกับ แบรนด์ใหม่อันหนึ่งครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็พักทั้งวันแล้วก็กลับครับผมประมาณนั้นครับ
แบมค่ะคนถามเรื่องเรามูเยอะไหมคะ
เรื่องอะไรนะครับ
มูเตลูเรื่องไหว้พระเรื่อง
มูเตลูอ๋อเรื่องสายมูอ๋อเหรอครับผม <laughs> แต่แต่ละคนก็จะมีเจ้าประจำของตัวเองไม่ใช่เหรอครับผม
แบมมีไหมแบมมีไหม
อะไรครับ ผมผมแล้วผมผมก็ย่านาคครับผม
พญานา
เออย่านาคครับผมส่วน
ค
ไม่รู้สิคือเออ ผมไม่ได้ไปวัดอื่นมานานมากแล้วนะผมก็จะเป็นอ๋อ
อ๋อไปวัดมา
เพชรหลุดอีกโอเค
วัดไปวัดมาแบมไปไหว้มาแล้วเหรอลูก
เออวันรอบนี้ไม่ได้ไปครับผมแต่ว่าตอนนั้นก่อนคอนเสิร์ตไปไปแวะไปครับผมแค่ไปสวัสดีเขาเฉยๆครับผมแล้วก็จะแบบมีแค่คือไม่ได้ไม่ได้ไปบนทุกรอบครับผมก็จะแบบวันนี้ก็แค่ไปไหว้เฉยแล้วก็ไม่ได้ขออะไรนะเขาก็คือไปแค่ไหว้สวัสดีอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วก็แบบแบบอะไรนะจับลูกปิงปองเงี้ยแล้วคนเขาจะถามตลอดว่าได้เลขอะไรครับ
ไปไหว้ อ่าลูก
ล่าสุด เหรอครับผม แต่ล่าสุดนี่นานมากเลยนะพี่
อ่า
เหรอครับผมออกมา ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเก้าหรือหกนะครับผมแต่ว่าได้มาเป็นเก้าเจ็ดพอดีก็คือวันปีเกิดผมเลยเออใช่
เก้าเจ็ดหกเจ็ดเนาะ เออ
แต่แต่เก้าเจ็ดมันหลายมันหลายมันหลายรอบแล้วนะครับผม
เผื่องวดนี้มาค่ะ
เออแต่ผมอยากรู้มันมันจริงเหรอครับเรื่อง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
มันมันมันจะมันมันจะบังเอิญอย่างนี้ได้จริงๆเหรอ
เราอาจจะขลังจริง
จริงเหรอผมผมซื้อผมไม่เคยได้เองเลย ครับผมโอเคได้ครับลองลองลองเลขนี้ดูแล้วกันครับ
เออเลขนี้นะพี่ว่าเลขนี้มา
อืมลองดูดูว่าได้จริงหรือเปล่า
เออ
เออถ้าเกิดอันนี้มันได้จริงๆคือ ผมจะยอมรับเลยครับว่าผมขลังจริง
เปิดสำนักแล้วอะไรเนี่ย
ถ้าขลังเยอะให้ทุกงวดไม่ครับเดี๋ยวของเสื่อม ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับได้ครับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับพี่ขอบคุณมากครับได้
โอเคนะโอเคครับ แบมถ่ายรูปก่อนลูก
ครับผมได้ครับเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครับผมได้
อ่าฝั่งนี้ก่อน
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ไล่มาเลยครับอ่ะแบบ
ครับ
อ่ะแบมขออีกทีลูกหนึ่งสองสาม
ครับ
โอเคค่ะ
ครับผม